สวัสดีครับ วิเคราะห์กราฟทอง วันอังคารที่ 12 มีนาคมนะครับ ก็โซนที่ให้ไปเมื่อวานนะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยน้องทอง sideway ทั้งวันนะครับ โซนนี้นะครับ sideway ทั้งวันนะครับ ก็เลย ไม่มีจังหวะให้เข้าเทรดดีๆนะครับ ก็เลยไม่ได้เทรด เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เรามาดูกัน วันนี้ผมมองโซนนี้นะครับ ผมมองโซน โซนเนี้ยครับ ถ้ามี confirm sell นะครับ สามารถหาจังหวะ sell ได้เนาะในโซนนี้นะครับ แล้วถ้ามี confirm จะแจ้งเข้าไปนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นโซนที่ค่อนข้างเสี่ยงหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ากราฟเขาจะ break high ขึ้นไปต่อได้ไหม แต่ถ้ามี confirm sell เราก็จะ sell นะครับ โอเค โซนนี้นะครับ จะรอ confirm sell ที่โซนนี้นะครับ บริเวณโซนนะครับ ที่ 8586 นะครับ ถึง 95 เนาะแล้วถ้าจะ buy ล่ะ นะครับ ถ้าจะ buy ผมมองที่โซนนี้นะครับ ถ้ามี confirm buy หาจังหวะ buy ได้ ครับ ที่โซนนะครับ ประมาณ 73 นะครับ 75 ถึง 73 ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ 67 68 นะครับ ก็คือโซนบริเวณเนี่ยครับ ก็คือจะรอนะครับ รอ buy เนาะ ให้กราฟเข้ามาที่โซนให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้กราฟเข้ามาที่โซนให้เรียบร้อย นะครับ แล้วเราค่อยว่ากันนะครับ ว่าจะมี confirm ไหมนะครับ อาจจะลงมาแบบนี้นะครับ เข้ามาที่โซนมี confirm buy เราก็กลับขึ้นมาที่โซนนี้นะครับ และมี confirm sell เราก็อาจจะ sell กลับมาที่โซนเดิมนะครับ ประมาณนี้เนาะวันนี้เป้าอยู่แค่นี้นะครับ แต่ถ้าเขาทะลุเป้า ก็เป็นอีกแบบนึงเดี๋ยวให้ดูอีกกรณีนะ อีกกรณีบางทีอาจจะขึ้นมาที่นี่ก่อนนะครับ มี confirm sell เราก็ sell ลงมาได้นะครับ แล้ววันนี้ นะครับ ที่สำคัญก็คือต้องรอดูว่ามันจะหยุดเขาเรียกว่าจะหมดรอบ sideway ของเขาเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่า กราฟขึ้นมาแรงนะครับ ตอนนี้เขาพักตัวนะครับ เก็บแรงอยู่ เนาะเก็บแรงอยู่นะครับ ถ้าเขาเลือกทางแล้วนะครับ มีโอกาสเนาะมีโอกาสที่จะไปไกลไปยาวเลยนะครับ และวันนี้มีข่าวนะครับ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ข่าว CPI 3กะโหลกเนาะ ติดนะครับ อาจจะได้เห็นอะไรเนาะ อาจจะได้เห็นการทุบนะครับ ทุบลง หรืออาจจะได้เห็นการ break high ขึ้นต่อก็ได้นะครับ เนาะข่าวตัวเนี้ยอาจจะมาทำอะไรให้เราเห็นนะครับ อาจจะมาทำอะไรให้เราเห็นเนาะ โอเค แล้วถ้ากราฟนะครับมีการทะลุโซน โซนที่เรารอ confirm นะครับ ถ้ากราฟมีการทะลุ เดี๋ยวก็จะ หาจุดต่อไปให้อีกทีหนึ่งเนาะจุดต่อไปก็น่าจะเป็นโซนนี้ครับ โซนนี้แหละ นะครับ ที่ราคา 6061 นะครับ ถึง 65 เนาะ เราก็จะมา ถ้ามาถึง 6061 เนี่ย คือเป็นโซนที่ผมรอเลยเนาะที่ผมวิเคราะห์ตั้งแต่เมื่อวานคือโซนเนี่ยแหละครับ ถ้ามานะ คือกราฟอะ น่าจะลงแล้วนะครับ มีโอกาสลงสูงมากนะครับ ถ้าลงมาถึง 60 ได้ดีเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับ มีแผน 2 แผนคือรอมาที่โซน buy และโซน sell นะครับ ถ้ามาที่โซน sell รอ confirm sell นะครับ เพื่อตบลงเนาะ ถ้ามาโซน buy นะครับ มี confirm buy ก็ให้ buy ขึ้นนะครับ มีสองกรณีเนาะวันนี้ที่มองนะครับ เดี๋ยวถ้ามาที่โซนนะครับ มาที่โซนแล้วมี confirm อ่ะวันเนี้ยเดี๋ยวจะส่ง confirm ให้นะครับ จะส่ง confirm ละ เนาะเพราะว่า กราฟเริ่มชัดเจนแล้วนะครับ เริ่มชัดเจนแล้วเนาะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ